สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ วันนี้ต้องบอกกับผู้ชมก่อนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยผมคุยกับทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีแดงสีเหลือง หรือคนไม่มีสีเราคุยทุกสีเราเป็นกลางนะครับ แล้ววันนี้เราจะคุยกับตัวแทนของสีแดงนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นคนที่รักสีแดง วันนี้เขาก็ใส่เสื้อสีแดงมาให้เราดูกันด้วยนะครับ เขาเป็นนายแบบเพื่อไทยเป็นแบบตั้งแต่สมัยคุณทักษิณจนกระทั่งมาถึงนายกอุ๊งอิ๊ง ขอต้อนรับคุณเคสามถุยนะครับ สวัสดีครับคุณเคครับ
สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีพี่นุครับ
สวัสดีครับ เออพี่ถามนิดนึงสิสามถุยนี่มันคืออะไรอ่ะ
คือสามถุยเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้พี่นุเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ชื่อเคสายไหม แล้วก็เคเสื้อแดง
เออ เออ
แล้วผมเนี่ยบู๊ในโซเชียลก็จะถูกกลุ่มอ่าทางซอมบี้ส้มมา report พวกฝูงซอมบี้พอมา
อืม
report ผมก็ต้องเปลี่ยนเฟซเรื่อยๆ แล้วเวลาผมไปเถียงกับส้มอะไรเงี้ยผมจะใช้คำว่าอ่ามันเถียงบางทีมันพูดแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมก็จะถุยสามถุยอะไรเงี้ยใส่ผมก็เลยไปพิมพ์แบบถุยถุยถุยมันก็เยอะผมก็เลยพิมพ์แบบสามถุยอะไรก็เลย เอาตรงเนี้ยมาตั้งเป็นชื่อตัวเองเพื่อนก็เลยเรียกผมว่าเคสามถุยก็เลยเฮ้ยชื่อนี้มันก็ดีนี่หว่าเหมือนแบบเป็นชื่อที่เยาะเย้ยส้มอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเอามาใช้เป็นเคสาม
เออพี่ก็ว่าน่า
ไม่ได้มีอะไรเลย
พี่ก็ว่าน่าจะมาจากการถุยน้ำลายเนี่ยแหละเออชื่อเก๋ดีนะ
ใช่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 
อ่ะ วันนี้มันมีม็อบชาวนาเกิดขึ้นนะฮะยังไงดีเนี่ยชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นฐานเสียงของเสื้อแดงพูดกันแบบตรงๆนะทีนี้เนี่ยวันนี้ราคาข้าวเปลือกมันต่ำเหลือเกินน่ะเขาอาจจะผิดหวังกับท่านนายกเนี่ยทางเคคิดว่ายังไงดีอะครับ
ครับ คือ ใช่ฮะ คืออย่างนี้พี่มันต้องไปดูปัจจัยก่อนว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างจริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังของชาวนากลุ่มนี้อีกคือเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยชาวนากลุ่มนี้แกนนำชาวนาที่เคยไปออกรายการช่องทีวีช่องหนึ่งซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นตัวแทนชาวนาเนี่ยได้ฝักใฝ่พรรคการเมืองและอยู่กับกลุ่มคณะก้าวหน้าลงเลือกตั้งอบจในฐานะของคณะก้าวหน้าแล้วก็เคยเป็นนายกอบจในพื้นที่คือผมผมต้องบอกอย่างนี้พี่ชาวนาเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากับพรรคเพื่อไทยเพราะสังเกตว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยจริงๆตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วก็จะดูแลพี่น้องชาวนาเป็นอย่างดีแต่ด้วยเรื่องราคาข้าวตอนนี้ผมทราบว่ากลุ่มที่ผลิตข้าวจริงๆเนี่ยตอนนี้ก็มีบางพื้นที่เขาก็ขายได้ราคาดีนะแต่กลุ่มที่รวมตัวกันมาเนี่ยบางทีเบื้องลึกเบื้องหลังก็ต้องไปดูด้วยแต่ผม
อุ้ย อืม
ผมไม่ปฏิเสธนะฮะที่จะเรื่องที่รัฐบาลจะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมสนับสนุนทุกนโยบาย ไม่ว่าจะนโยบายไหนที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ผมสนับสนุนหมด แต่ถ้ามาแล้วมันมีเบื้องหลังเนี่ยเราต้องคุยกันหน่อย
แต่ โอเค มันอาจจะมีเบื้องหลัง แต่ว่ามันก็มีความเดือดร้อนจริง ๆ พี่เชื่อว่าอย่างงั้นนะ ทีนี้มัน ปัญหามันอยู่ที่ว่า มันมีรัฐมนตรีของเพื่อไทยคนหนึ่งเนี่ย ดันไปเผลอไปพูดหรือหลุดปากพูดว่า ชาวนาเนี่ยคือภาระของประเทศ ไอ้นี้เนี่ยพี่ว่ามัน <tsk> มันเหมือนไปเหยียบ ไป ไป มันช้ำอะ เออ คุณเคคิดว่ายังไงอะ?
คือ คือคือ คืออย่างนี้พี่ การที่พูดอย่างนั้นจริงๆผม
อืม
ผม ผมยังไม่เห็นข่าวอันนี้ แต่ผมถามว่าผม ผมไม่เห็นด้วย แต่ไปดูที่นายกก่อน ชาวนากลุ่มนี้ออกมาเรียกร้องเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ก็มีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีให้ไป support เกี่ยวกับข้าว ให้ได้ในราคาเกวียนละหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทหรือไงนี่แหละ มีคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีคำสั่งนายกออกไปแล้ว แล้วก็ให้ไปสอบถามเกี่ยวกับการช่วยเหลือเรื่องพันธุ์ข้าว
เคกำลังจะบอกว่า ม็อบชาวนานี่คือมาจากสี มาจากฝ่ายค้าน เอาพูดแบบตรง ๆอะ
มันมัน มัน มันแน่นอนอยู่แล้ว ผมเคยมาแฉแล้ว เดี๋ยวผมส่งภาพให้พี่หลังไมค์ก็ได้ มีขบวนการแล้วก็ในไลน์
อา ๆ
ในไลน์กลุ่มเขาเนี่ย เมื่อวานเนี้ย ผมรู้ก่อนล่วงหน้าว่ามีไลน์กลุ่ม แล้วเขาชักชวนคน อ่า ในไลน์กลุ่มว่าจะมาประท้วงรัฐบาล
งั้นพี่ถามนิดหนึ่งว่า กรณีที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ย เขาเปลี่ยนใจจากจะอภิปรายซักฟอก สิบ คนเนี่ย มาเหลือแค่นายกคนเดียวเนี่ย คิดว่ามันเป็นการรุมกินโต๊ะเกินไปหรือเปล่า?
คืออย่างนี้ครับพี่ ผม ผมอยากให้พี่มองเนี้ยใน ในระบบรัฐสภาเนี่ย การที่ฝ่ายค้านจะตรวจสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่
อือฮึ
เราเห็นไหมในสภาที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกเนี่ย มันต้องมีที่มาที่ไปโดยสมมุติกระทรวงสาธารณสุข มีการทำอะไรที่ไม่ดี เขาก็จะไปอัดรัฐมนตรีก่อนถูกไหมพี่
ถูก
อัดรัฐมนตรีก่อน แล้วถึงจะไปปิดท้ายด้วยนายกในวันสุดท้ายว่า นายกไม่ควบคุม อ่า กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่อง แต่อันนี้มันเป็นเรื่องน่าแปลก อาจจะเป็นได้เพราะว่าฝ่ายค้านพยายามจะหาอะไรอย่างที่ผมบอกไง แล้วจุดบกพร่องเนี่ยมันไม่มี ก็เลยต้องไปหาตีที่ตัวนายก
เออ มีคำถามหนึ่งที่พี่อยากจะถามคุณเคเนี่ย เวลาพี่สัมภาษณ์ใครต่อใครเนี่ย
ครับ
มันจะมีประโยคหนึ่งที่เขาทิ่มแทงท่านนายกตลอดเวลา ก็คือว่า เงิน ซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านเนี่ย นายกเอาไปทำอะไร แล้วทำไมไม่มีผลงานอะไรเลย คุณเคตอบเรื่องนี้ให้หน่อยสิ
คือ คืออย่างนี้พี่เท่าที่ผมต้องบอกนะฮะ ผมจะไปตอบแทนนายกไม่ได้ แต่ผมจะตอบในฐานะกองเชียร์ที่ผมเห็น
อืม
ต้องบอกว่างานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย มันแบ่งเป็นหลายๆภาคส่วน แล้วมันมีเยอะมาก หนึ่งในนั้นงานเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมาใช่ไหมพี่ ก็เป็นผลงานของรัฐบาลที่คนไทยได้ออกไปสนุกสนาน มี กิจกรรมต่างๆ มีภาพถ่ายออกมาสวยหรู แต่สุดท้าย คนกลับไม่พูดถึงว่าเนี่ยคือสิ่งที่นายกเอามาทำกิจกรรมรวมถึงตอนนี้มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่นายกไปต่างประเทศ เกี่ยวกับเรื่องการ อ่า ผ้าที่นายกใส่เสื้อผ้าพวกเนี้ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์พอไปทำก็กลับถูกด้อยค่าการแต่งตัว ซึ่งมันเห็นหลาย ๆ อย่างว่าคนที่พยายามจะพุ่งเป้าโจมตีเนี่ยไม่พูดถึงสิ่งที่นายกทำแล้วได้ประโยชน์ กลับไปเอาสิ่งที่เป็นอคติส่วนตัวมาวิพากษ์วิจารณ์ แม้กระทั่งเสื้อผ้าผมถามพี่อย่างนี้ นายกเนี่ยใส่เสื้อผ้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนแล้วก็เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ให้กับพี่น้องที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจ เย็บผ้า ทอผ้า ผ้าไหมผ้าอะไรอ่ะ แต่ก็กลับถูกด้อยค่าทั้งๆที่คนเจ้าของผ้าเขาก็บอกว่าเนี่ยอย่างที่บอกเอาผ้ากลับด้านตีนขึ้นมาอะไรเงี้ยเออคือคนที่ออกมาพูดว่ามันไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้นักออกแบบของเราเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกท้อกับการที่ทำทำแล้วก็ถูกด้อยค่าอย่างนายกออกไปผมยกตัวอย่างนะแต่งตัวใส่รองเท้ามุกเนี่ยรองเท้าของยี่ห้อดีๆคู่นึงเกือบแสนก็ยังถูกด้อยค่าว่าไม่มีใครเขาใส่กันหรอกแบบนี้ทั้งที่นักออกแบบระดับโลกอ่ะทำขายกันอ่ะคือมันกลายเป็นสิ่งที่นายกทำเนี่ยกลายเป็นการด้อยค่าไปทั้งหมดจากกลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมือง
ใส่ผิดด้าน แต่ว่าด้วยความสัตย์จริงก็ไม่เห็นผลงานจริงๆนะ คือพี่ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่ว่ายังไม่เห็นผลงาน แต่ว่าที่เมื่อกี้คุณเคบอกว่าสงกรานต์เนี่ย นายกบอกว่าจะเป็นสงกรานต์ทั้งเดือน หรือว่ากี่วันน่ะ ก็ ก็ ก็ยังไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้น ก็เหมือนคนก็ยังเล่นกันสามวันเหมือนเดิมอยู่ ก็กำลังให้กำลังใจนายก แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ ให้ซอฟต์พาวเวอร์ที่นายกหมายมั่นปั้นมือจะทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ย พี่เอาใจช่วยอยู่นะ เพราะว่ามันจะเป็นเม็ดเงินที่เข้าสู่ประเทศเรา ถ้าเกิดเคพูดมาพี่ก็สบายใจนะ แต่ว่าช่วยบอกกับคนด้วยว่าเอา ห้าพัน ล้านเนี่ยไปลงทุนทำอะไร แล้วก็มันกำลังจะผลิดอกออกผลเมื่อไหร่ คือมันไม่มีการสื่อสารไงคุณเค พอมันไม่มีการสื่อสารมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนก็มันพุ่งโจมตีว่า ห้าพัน ล้านมันไปไหน มันไม่มี มันไม่เห็น
<chuckles>
ถูกไหม ก็ฝากเคไปบอกว่า
อืม
เออ เอา เอามาบอกมาหน่อย เพราะว่าเรา เราก็ไม่อยากจะแบบได้ยินฟังแบบ แบบด้อยค่ากันตลอดเวลานะ ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
ได้ได้
ที่พี่เพิ่งไปสัมภาษณ์กับคุณ เอ่อ บุรวีมาเมื่อ เมื่อ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เขาพูดถึงการใช้เงินของท่านนายกเนี่ยในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ก็คือไปอเมริกาหรือไปสวิตเนี่ย ท่านนายกอยู่ห้องพักแพงมาก ราคาห้องละ สามสี่ แสนนะคะ รวมถึงการกินอาหารอยู่ คือใช้จ่ายวันละ สิบสอง ล้าน ขณะที่มีการเปรียบเทียบในสมัยของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ซึ่ง ซึ่งก็ใช้จ่ายประหยัดเราก็เห็นภาพอย่างนั้นอยู่เนี่ย มันก็เลยมีการเปรียบเทียบกันน่ะ ก็เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์ท่านเป็นทหารท่านก็กินง่ายอยู่ง่าย แต่ขณะที่นายกเนี่ยเขาเกิดมาเป็นลูกคนรวย เพราะฉะนั้นเขาไปกินง่ายอยู่ง่ายเหมือนกับท่านนายกประยุทธ์เนี่ยมันก็ไม่แฟร์ อันนี้พูดกันแบบตรงๆ แต่ว่าเป็นเป็นไปได้ไหมที่มันจะใช้จ่ายลดระดับลงมาอีกนิดนึงอะขณะที่ประเทศเรามันยังมันยังมันยังยากจนอยู่ คุณเกคิดว่ายังไงเรื่องนี้อะครับ
คืออย่างนี้พี่ผมยังไม่เห็นตัวเลข อันเนี้ยต้องตอบแบบตรงไปตรงมาว่า ผมไม่เห็นตัวเลขว่าลุงตู่ในในยุครัฐบาลลุงตู่ใช้เม็ดเงินในการไปต่างประเทศครั้งละเท่าไหร่ กับนายกอิงซึ่งซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ติดตามเลย แต่แต่อย่างที่บอกพี่คือ การที่ไปทำงานของนายกเนี่ยต่างประเทศเนี่ยมันจำเป็นต้องไปอยู่แล้วนะฮะมันจำเป็นต้องไป
อือฮึ
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ต้องไปคุยธุรกิจหรือไปคุยอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่การที่เอามาโจมตีเนี่ย อันนี้คือข้อมูลที่ที่เราแน่ใจแล้วใช่ไหมว่า นายกเบิกงบประมาณของรัฐจริง
เขาเขามีหลักหลักอือฮึ
อันเนี้ย เราผมผมอยากเห็นไงว่า นายกเนี่ย เบิกเงินของงบประมาณของของหลวงใช้จริง หรือบางอย่างเนี่ย นายกใช้เงินส่วนตัวหรือเปล่า ซึ่งซึ่งเราต้องกลับไปมองนะฮะ นายกเนี่ยประกาศตั้งแต่วันแรกแล้วว่าไม่รับเงินเดือน
ครับ
พี่เห็นไหมถูกไหมนายกไม่รับเงินเดือนทีเนี้ยจะถ้าจะมาบอกว่า เอ้ย เอาเงินไปใช้ตรงนี้มาอ้างไม่รับเงินเดือนอันนี้อันนี้ผมไม่ได้จะไปอ้างนะผมก็ต้องต้องดูว่าเม็ดเงินจริง ๆ แล้วสมมุติที่เรากำลังพูดเนี่ย นายกไปกินอาหารมื้อดีๆ หรือไปอะไรเงี้ยอ่า ไปนอนโรงแรมแพงๆหรูๆเนี่ย เป็นเม็ดเงินที่นายกเอากลับมาเบิกหลวงจริงหรือไม่ อันนี้มันต้องไปต้องมันต้องไปพิสูจน์ตรงนี้ก่อนผมถึงจะตอบได้ไงถ้ามามาอย่างเงี้ย
โอเค
ผมยังผมยังไม่เห็นว่าเอ่อก็ยังไม่เคยเห็นว่าเม็ดเงินตรงนั้นน่ะ ถูกเบิกจ่ายจริงหรือเปล่า อันเนี้ยฮะ
เอาเอาถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ถูกเบิกจ่ายจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายก
ถูกถูกพี่ถูก
แต่กรณีถ้า เออแต่ถ้าเกิดมันเป็นการเบิกจ่ายจริงแล้วใช้ที่มันแบบว่ามันดูมันดูมันดูไฮโซเกินไปเนี่ยคุณเคมองเรื่องนี้ยังไง
อ่าอย่างนี้พี่ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีอยู่ ในการขึ้นเครื่องบินที่พักทุกอย่าง สมมุติที่พักเขากำหนดให้คืนละสามหมื่นบาท ถ้านายกจะนอนในคืนละสามหมื่นบาท มันก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ถ้านายกไปนอนที่มากกว่าขีดกำหนด แล้วมาเบิกเนี่ย อันนี้เราคุยกันได้ไงเราไปคุยกันในส่วนนั้นว่าทำไมนายกนอนกว่ามาตรฐานที่กำหนด แต่วันนี้อย่างที่ผมพูดเรากำลังคุยกันในพื้นฐานที่ข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นไปบอกว่านายกนอนโรงแรมคืนละสองแสนผมถามพี่อย่างนี้ ถ้านายกไปนอนคืนโรงแรมมาสองแสนเนี่ยกำหนดอ่ามันจะมีกฎของสำนักนายกเนี่ยเขาให้เบิกได้สามหมื่นนายกจะเบิกได้สองแสนกว่าหรือไม่ นายกก็ต้องเบิกได้แค่สามหมื่นถูกไหมพี่ เหมือนเราทำงานเนี่ยผมในฐานะพนักงาน ผมเคยอยู่องค์กรเอกชนอ่าระดับประเทศเป็นผู้บริหาร เขาให้ค่าโรงแรมผมได้คืนละ สองพัน บาท ถ้าผมไปนอนไม่ถึงผมนอนคืนละ พันเจ็ดร้อย ผมก็เบิกได้แค่ พันเจ็ดร้อย แต่ถ้าคืนไหนเนี่ยผมไปนอนพื้นที่ที่อย่างผมไปแถวภูเก็ตไปค่าโรงแรมมันสูง ผมนอน สามพันห้าร้อย ผมก็จะเบิกได้ สองพัน อีก พันห้าร้อย ผมจ่ายเองนะ
มีคำถามต่อไปก็คือ ตอนนี้เนี่ยมีคนบอกว่านายกไม่มีผลงานเลยอะฮะ ตลอดปีกว่าๆที่ทำงานเนี่ย เคจะตอบอย่างนี้ว่ายังไงบ้าง
คือ คืออย่างนี้ผมต้องบอกพี่ว่าคนที่มีอคติส่วนมากก็จะมองกันแบบนั้น ส่วนตัวผมเนี่ย ผมชื่นชมนายกตอนที่เข้ามาเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ อย่างนี้เรียกผลงานไหมพี่
ครับ
ที่ตอนนี้ประชาชนไทยเนี่ย สามารถไปรับยาที่ร้านขายยาได้ เจ็บป่วยไปรับยาที่ร้านขายยาได้ รวมถึงโครงการที่ ดิจิตอลวอลเล็ต ก็พยายามแบ่งจ่ายให้พี่น้องตามที่หาเสียงไว้ แต่มันก็ต้องไปดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง คนพยายามโจมตีนายกเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน ว่าใช้พลังงานใช้ไฟใช้น้ำมันแพง คนที่โจมตีเองเป็นกลุ่มกองเชียร์ของรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวง พี่เข้าใจผมใช่ไหม คือแต่ไปโจมตีนายก ไปโจมตีนายก แต่อวยรัฐมนตรีของตัวเองว่า โอ้ยเนี่ย เป็นคนดี คนเก่ง เข้ามามีฝีมือไม่ทุจริตไม่นั่น แต่เวลาเขาบ่นเรื่องน้ำมันแพง เรื่องสินค้าแพง เขาไปด่านายก มันคือเรื่องแปลกตรงนี้ผมถึงบอกพี่ไง มันอยู่ที่อคติของคนในการวิพากษ์วิจารณ์ โอเค วันนี้เรายอมรับว่าผลงานรัฐบาลเนี่ยก็ค่อยๆผุดขึ้น อย่างที่บอกนะพี่มันมีเวลาสี่ปี นายกอิงเพิ่งเข้ามาประมาณปีนิดๆถูกไหมพี่ ยังเหลือเวลาของรัฐบาลชุดนี้ประมาณสองปี
ครับ
ในการที่เราจะวัดผลงานเนี่ย อย่างเช่น ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย จ่ายเงินลงไปปุ๊บมันจะมาเห็นผลงานมันก็มันต้องไปดูตัวเลข จี ดี พี ที่ปลายปีเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันต้องไปดูภาพรวมทั้งหมดจนถึงวาระสี่ปีเนี่ย เราจะพูดและสรุปใจความได้ว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพัน ล้านเนี่ยของนายกได้อะไรบ้าง สิ่งที่นำเสนอนโยบายไว้ค่าแรงขั้นต่ำที่เคยหาเสียงไว้ สี่ร้อย อ่า เจ็ด หกร้อย บาททำได้ไหม เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน ถึงปี เจ็ดสิบ แล้วหมดวาระแล้วทำได้ไหม ผมว่ามันต้องไปดูใน ใน ในตอนที่จะหมดวาระ ถ้าถึงสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลเนี่ยที่หาเสียงไว้กับประชาชนไม่สามารถทำนโยบายให้เกิดขึ้นจริงได้ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสิน
คำถามสุดท้าย ศึกซักฟอกครั้งนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสที่แดงที่เพื่อไทยจะรวมกับพรรคส้มตั้งรัฐบาลใหม่ มีโอกาสเป็นไปได้ไหม <chuckles>
<laughs>
<laughs>
เลิกฝัน ผมบอกเลย
เลิกฝัน
คือคือเนี่ยพวกนี้เขาโจม
จริงเหรอ?
โจมตีกันไปเรื่อยเปื่อย เหตุผลอะไรที่มาจับมือกับส้มอ่ะ ผมถามก่อน คนที่คิดแบบเนี้ย ผมอยากถามเหตุผล พี่คิดดูนะ ถ้าจะจับมือกับส้มจริงอ่ะ พวกเราไม่เก็บคำว่าตบัดสัตว์มาไว้ที่ตัวหรอก
อืม
พวกเราจับมือกันไปแต่ทีแรกแล้ว
อืม
ถูกไหม เราทำตั้งแต่ทีแรก
ถูก
ผมเนี่ยเป็นคนไปยื่นเรื่องให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลถูกป่ะ ผมเนี่ยเป็นแกนนำเลย ตัวตึงเลยที่ไปคนด่าผมทั้งประเทศ ว่าอยู่ๆดีๆ มึงเป็นใครมาบอกให้เขาเลิกจับมือกัน คือผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดเนี้ยกำลังจะนำพาพี่น้องไปสู่ อ่า การพัฒนาประเทศและความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พรรคเพื่อไทยจะไปจับมือกับพรรคส้ม อย่างที่บอกเลยพี่ บางทีกลุ่มกองเชียร์ที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเนี่ย พวกผมเนี่ยนะ คนเสื้อแดงพยายามจะรักษามิตรภาพ พยายามจะรักษาบรรยากาศของการร่วมรัฐบาล ตั้งแต่ลุงตู่ออกไปนะ พี่เชื่อไหม ผมไม่เคยพูดถึงลุงตู่แม้แต่ครั้งเดียว พี่ไปดูได้เลย ไม่ว่าตรงไหนหรืออะไร นอกจากมีคนเอามาเรื่องนู้นมาพูด ผมก็จะบอกว่าในยุคลุงตู่เนี่ย ลุงตู่ก็ทำแบบนี้ แค่นั้นเอง แต่พรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่นพี่ดูดิ กลุ่มอินฟูเนี่ย โอ้โห นั่งโจมตีด่านายกอิงด่าพ่อแมวผมกันทุกวัน ไม่รู้สรรหาเอาเรื่องอะไรขุดมาด่า มานั่งมโนด่ากันไปเรื่อย อย่างที่บอกพี่อ่ะ จะด่าเรื่องน้ำมันแพง ไฟแพง ด่านายกอิง แต่รัฐมนตรีกลับมานั่งอวยกันเนี้ย พี่คิดดูบางทีมันก็รู้สึกว่า เออ มันอะไรเกิดขึ้นมา อย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึก
เดี๋ยวก่อนนะ เคเจเขาด่าท่านพีระพันธุ์เหรอ?
อ่ะ ก็นั่นแหละ ก็ผมเข้าใจอะ แต่คือผลงานไม่มีมันก็ต้องโดนด้วยกันไหมอะ ถูกไหมพี่ เอาคือลงเราเป็นรัฐบาลร่วมกันเนี่ย เหมือนพี่กับผมเนี่ย วันนี้มาจัดรายการด้วยกัน ถ้าคนจะด่าหรือจะอะไรว่ารายการที่พี่มาจัดไร้สาระมันต้องรับผิดชอบร่วมกันน่ะ ถูกป่ะ แต่ไม่นั่นมานั่งด่าคนนั้นคนนี้แล้วก็บอกว่า อย่าง เอ้ย ไอ้นี่มันดี ไอ้นั่นมันไม่ดี คือผมว่ามันก็ไม่แฟร์ไง ถูกไหม
อืม
คน คนที่รับผิดชอบจริงๆอ่ะ กลับไม่โดนอย่างผมกำลังพูดแบบนั้น คือคนที่รับผิดชอบจริงๆในฐานะหัวหน้ารัฐมนตรีเนี่ย
อืม
อ่า เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย กลับไม่โดน แต่ไปโดนที่นายก เนี่ย มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้รู้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
แต่คุณพีระพันธุ์เขาบอกว่าเขาจะพังระบบนายทุน เขาจะทำเรื่อง Solar Roof เขาจะทำอะไรอย่างนี้เนี่ย คุณ คุณเคเคยฟังเขาพูดใช่ไหม?
เคย เคย ผมก็ติดตามพี่พีรพันธ์อยู่
เออ เพราะฉะนั้น โอเค ทีนี้เกิดท่านพีระพันธุ์เขาจะทำเนี่ย ทางเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนเต็มที่ใช่ไหม เพราะมันจะเป็นผลงานร่วมกันของการเป็นรัฐบาล
ก็ผมก็ไม่เห็นพ่อแบ๊วหรือนายกอิงออกมาตำหนิพี่พีรพันธ์เลยสักครั้งเดียว เคยเห็นไหมนะว่าคุณพีรพันธ์จะทำนะ แล้วพี่พีรพันธ์เคยพูดไหมว่าจะไม่ทำทุกวันนี้ก็เดินหน้าทำอยู่อะถ้ามีคนห้ามแกก็เลิกไปแล้วสิถูกไหมแต่คือคนที่ไม่คิดที่พยายามจะโจมตีด่านายกบอกว่าเนี่ยกลัวเสียผลประโยชน์คอยไม่ให้ท่านพีรพันธ์เตะขัดแข้งขัดขาใครไปเตะเราก็ยังไม่เห็นมีใครพูดท่านพีรพันธ์ก็ยังพูดอยู่ว่าจะเดินหน้าโซล่ารูฟจากที่เคยสองแสนสามแสนจะมาทำให้เหลือหกหมื่นโดยจะเอากระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับผมติดตามหมดคือถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่พีรพันธ์จะทำได้ยังไงอ่ะถ้ามันมีการขัดขวางของคณะรัฐบาลร่วมกันผมไม่เชื่อ
เอา แสดงว่าเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนท่านพีระพันธุ์ในการทำ คำถามอีกคำถามหนึ่ง เพื่อไทยไม่จับมือกับพรรคประชาชน แล้วกรณีถ้าเพื่อไทยเนี่ยจะมีโอกาสหักกับภูมิใจไทยไหม
ไม่มีหรอกจะไปหักกันทำไมแล้วก็เห็นพี่หนูกับท่านนายกก็ไปไหนมาไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือบางทีมันอาจจะมีกลุ่มที่พยายามเสี้ยมให้แตกจะสังเกตได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้ทำไมพรรคประชาชนถึงไม่กล้าแตะพรรคร่วมอื่นๆอาจจะเป็นได้ว่าสร้างมิสร้างอะไรไว้เดี๋ยวพอจะอภิปรายไม่ดีเดี๋ยวข้างหน้าถ้ามีเลือกตั้งอยากจะจัดตั้งรัฐบาลกลัวจะเข้าตัว <laughs> คือมันมีหลายมิติทางการเมืองนะพี่บางทีเราต้องดูว่าจะไปพุ่งโจมตีนายกเพื่อหวังอะไรหนึ่งอาจจะไม่อยากสร้างความขัดแย้งสองก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะอภิปรายก็เลยต้องหาวิธีแก้เก้อแล้วก็ต้องทำงานในฐานะฝ่ายค้านไปแต่ส่วนที่จะไปจับมือกับเขาเนี่ยผมไม่เชื่อแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะแตกกับภูมิใจไทยผมก็ยังไม่เชื่อนะจากที่ผมเห็นภาพแล้วก็อะไรต่อให้ไม่มีพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยก็เหลือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเสียงซึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเสียงเนี่ยเข้มแข็งพอแต่อย่าลืมนะฮะถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนั้นแบบแบบนั้นขึ้นจริงอ่ะคิดเหรอว่าภูมิใจไทยเนี่ยจะเหลือครบเจ็ดสิบเสียงขนาดพลังประชารัฐยังโดดไม่อยู่ตรงนี้ประชาธิปัตย์ได้แหกมาครึ่งเกินครึ่งพรรคด้วยพี่ถูกไหมคืออะไรก็ช่างผมผมเชื่อว่าในรัฐบาลยุคนายกอิงเนี่ยเรื่องความสมานฉันท์เรื่องความให้เกียรติกันทางการเมืองนายกอิงเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงซึ่งผมเห็นภาพเนี่ยการให้เกียรติไม่ว่าจะเป็นอย่างดูอย่างคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์อะไรเงี้ยที่เข้ามาอยู่ก็จากที่เคยเอาจริงส่วนตัวผมเนี่ยนะกับคุณเอกนัฏนี่เมื่อก่อนนี่เราคนละขั้วเลยนะซึ่งการที่ไปทำงานกับนายกผมถือว่านายกให้เกียรติอย่างพี่พีรพันธ์เนี่ยผมว่านายกให้เกียรติแล้วผมเชื่อว่าการที่จะมาแตกกันการเป็นไปไม่ได้ต่อให้แตกจริงๆพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ
อือ ๆ ๆ
อา
อืม
คือ คือผมเชื่อว่าสายพี่หนูเนี่ยนะ ไม่น่ามีอะไร แต่อาจจะสายเจ้าของพรรคเขาอาจจะมีอะไรกันผมไม่รู้ แต่ถ้าไปจริง
อืม
ๆ ก็มีให้เห็นแล้ว พรรคพลังประชารัฐก็เป็นตัวอย่างแล้วนี่ ก็ถูกมาเป็นพรรคพี่ธรรมนัสถูกไหม
อืม
ก็ออกมาร่วมรัฐบาล ประชาธิปัตย์ก็เห็นแล้ว สิบหก พรรคคนก็มาอยู่กับรัฐบาล มันทำให้เห็นแล้วไง ถ้าคุณอยากจะเป็นอีกพรรคหนึ่งก็ ก็ ก็ลองดูก็ได้ อันนี้ผมว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูง
เอ่อ คำถามสุดท้ายจริง ๆ นายกอุ๊งอิ๊งจะรอดไหม ศึกซักฟอกครั้งนี้
นายกอุ๊งอิ๊งรอดไม่รอดไม่รู้ แต่ผมยืนยันว่านายกอุ๊งอิ๊งอยู่ครบ สี่ ปีครับ
อืม เด็ด <laughs> เด็ด
<laughs> ครบสี่ปีแน่นอน อ่า อาจจะมีต่ออีก หนึ่ง สมัยก็เป็นได้
อา โอเค แล้วเรารอดูกันต่อไป
เออ
วันนี้ขอบคุณเคสามถุยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณยินดีพี่ถ้ามีรายการอะไร ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราก็ฟังอีกมุมมองหนึ่งของคุณเค สามจุ๋ยนะ คำตอบของคุณเคพูดแบบตรง ๆ นะ บางอย่างเราก็แบบว่าอึดอัดอะ อยากถามต่อ แต่เราก็เข้าใจนะว่า เออ เขารักของเขาอะฮะ เราก็ต้องเข้าใจเหมือนกับที่สีบางสีก็รักของคุณ ของคุณเหมือนกันน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็มี เอ่อ สีของตัวเอง แล้วก็ชอบของตัวเอง แต่อยากจะบอกกับทุกคนเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า อะไรก็ตามเนี่ยที่พรรคที่เราชอบ หรือนักการเมืองที่เราชอบเนี่ย ถ้ามีบางอย่างที่เขาทำไม่ถูก เราต้องเตือน เราต้องบอกว่าเราไม่ชอบเรื่องนี้ เพื่อให้นักการเมืองที่เราชอบเนี่ยเดินไปในทางที่ถูกที่ต้องนะครับ เพื่อบ้านเมืองเรา เราจะได้เจริญก้าวหน้า เราอย่าล้าหลังอะครับ เพราะตอนนี้ประเทศที่อยู่ข้าง ๆ เราเนี่ยเดินไปข้างหน้ากันหมดแล้ว อินโดนีเซีย มาเลเซีย เขาเจริญก้าวหน้า ตอนนี้เราก็อยู่ในระดับเดียวกับกัมพูชาแล้ว พูดตรง ๆ ก็มันน่าเสียดายอะครับ ทั้งที่ประเทศเรามีทุกอย่างพร้อม วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ